อันนี้อีกองค์หนึ่ง เนี่ยเห็นไหมเหมือนกัน เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ เนี่ย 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 วิธีการนะครับก็คือเหมือนที่บอกไปข้างต้นนะครับ ก็คือ เอาผงเหล็ก นะครับ เคลือบกับน้ำยานะครับ แล้วก็พอก ให้ผงเหล็กจับ รอบผิวพระ แล้วก็เอาไปฝังดินเพื่อที่จะให้ผงเหล็กนั้นเป็นสนิม อันนี้สนิมแดงที่มันผิดปกติ ไม่ใช่สนิมแดงจากธรรมชาติ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้สนิมแดงจากธรรมชาติ เนี่ยเห็นความแตกต่างไหมครับ องค์ขวามือเนี่ยเป็นพระแท้นะครับ แต่เป็นอีกพิมพ์หนึ่งไม่ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นพิมพ์ของยุคไหน แต่พระแท้แน่นอน เนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือสนิมของพระแท้ องค์ทางด้านขวามือผมเอาไปล้างแล้วนะครับ ล้างเพื่อที่จะดูผิวพระจริงๆนะครับ เนี่ยก็ยังมีคราบ ไม่ออกนะครับ แล้วก็นี่เป็นสนิมขึ้นมาเหมือนดอกพิกุล อันนี้ข้างล่างนี่เป็นรอยเฉือน นะครับ เนี่ย นี่คือบาเคนะครับ ศึกษาไว้ดูไว้ดีๆนะครับ ผมก็มาแนะนำเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับความเก๊ของเขา เห็นไหมครับ เนี่ย เป็นผงเหล็กออกมาเลย นะครับเนี่ยเป็นผงเหล็ก อ่า ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยมันแดงผิดธรรมชาตินะครับ มันไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะชั่งรวมขายตะกั่ว น่าจะเป็นได้สักกิโล สามสิบบาท พระพวกนี้นะครับจะขายนะครับเป็นนานถาด นะครับ ตากเหมือนกล้วยตากเลยนะครับ ถาดมันก็มีเป็น ห้าสิบองค์ถึงร้อยองค์ ผงสนิมนะครับผงเหล็ก ผงเหล็ก ดูดีๆนะครับเนี่ยมันไม่ใช่ เนี่ย มันไม่มีในตำรานะครับ ถ้าเราขูดเป็นสนิมผงออกมาเงี้ยมันไม่ใช่ ไม่มีในตำรา นะครับ เจอแล้วก็พิจารณาดูดีๆ นะครับผมเป็นห่วง นะครับโอเคครับสวัสดีครับ